สวัสดีครับ ข้อสอบคณิตศาสตร์ป.6 ข้อสอบ TEDET ปีพ.ศ. 2558 ในส่วนข้อสอบระดับง่าย ข้อที่ 1 นะครับ จงหา คำตอบของสมการต่อไปนี้นะครับ 83 ลบ x แล้วก็หารด้วย 3 เท่ากับ 21 นะครับ เราก็ย้าย 3 เนี่ยนะครับ ข้ามฝั่งไปจากหารก็จะเป็นคูณครับ 21 คูณ 3 ได้ 63 นะครับ จากนั้นก็ย้ายนะครับ x ข้ามฝั่งมานี้นะครับ ก็จะเป็นบวก x นะครับ แล้วก็ย้าย 63 ข้ามไปก็จะเป็น 83 ลบ 63 ก็ได้ 20 คำตอบก็คือ x เท่ากับ 20 ครับ เป็นคำตอบข้อที่ 1 นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 2 นะครับ ถ้าต้องการแบ่งน้ำเกลือนะครับ 6 ลิตร ลงในภาชนะที่มีความจุ1/3 ลิตร จนเต็มจงหาว่าต้องใช้ภาชนะความจุ1/3 ลิตรทั้งหมดกี่ใบนะครับ ถ้านะครับ ภาชนะมัน1/3 ลิตรนะครับ ดังนั้นนะครับลิตรหนึ่งก็จะได้ 3 ใบนะครับ3 ลิตรหนึ่งก็จะใส่ได้ 3 ใบนะครับ ทีนี้มี 6 ลิตรก็3คูณ6ได้ 18 คำตอบก็คือ 18 ใบครับ เป็นคำตอบข้อที่10ข้อที่ 2 นะครับ ตอบ 18 ครับ มาดูข้อที่ 3 ครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความกว้าง4/9 เท่าของความยาวนะครับ ถ้าความกว้างเป็น 16 เซนจงหาว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมนี้มีกี่ตารางเซนติเมตรนะครับ ความกว้างก็ให้เท่ากับ w ครับ ดังนั้นนะครับ w เท่ากับ4/9 ของ L นะครับ ก็คือความยาว เขาให้ความกว้างมาคือ 16 เซนนะครับ ดังนั้น L จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ต้องย้ายนะครับ 4 ตัวนี้ย้ายไปหาร 9 ตัวนี้ย้ายไปคูณนะครับก็จะเป็น L เท่ากับ 16 คูณด้วย 9 หารด้วย 4 นะครับ 4 ตัดกับ 16 ได้ 4 นะครับ ก็เหลือ 4 คูณ 9 ได้ 36 นะครับ ทีนี้เราต้องการพื้นที่นะครับ W รู้ละคือ 16 L ก็คือ 36 ก็เอา 16 คูณ 36 ได้ 576 เป็นคำตอบข้อที่ 3 นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 4 สมนึกมองนะครับการเรียงลูกแก้วขาวดำตามความสัมพันธ์ต่อไปนี้นะครับ ถ้าใช้ลูกแก้วตั้งแต่ลูกแรกจนถึงลูกที่ 99 จงต้องใช้ลูกแก้วสีขาวทั้งหมดกี่ลูกนะครับ จะสังเกตดูว่าเขามีขีดคั่นด้วยนะครับ ก็คือ 7 ลูกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็จะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนะครับชุดพวกนี้ก็จะเป็น 7 ชุดนะครับ7 ลูกต่อชุดนะครับ เอา 99 นะครับ เอา 99 นะหารด้วย 7 ได้ประมาณ 41 นะครับ เอา ได้ 14 นะครับ14คูณ7ได้ 98 นะครับ แต่ว่าอันนี้ 99 ก็แสดงว่าเศษ 1 ก็จะได้ 14 ชุดก็บวกอีก 1 ลูกนะครับ ทีนี้ 1 ชุดนั้นจะมีลูกขาวอยู่ 4 นะครับ1ชุดจะมีลูกขาวอยู่ 4 ก็4คูณ14 ได้ 56 นะครับ ทีนี้เศษ 1 นั้นนะครับ เป็นสีดำนะครับ ดังนั้นก็ไม่มีสีขาวเพิ่มก็จะเป็น 56 คำตอบก็คือมีทั้งหมด 56 ลูกนะครับ เป็นคำตอบข้อที่ 4 นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 5 ถ้าพื้นที่รูปต่อไปนี้เท่ากับ 1 2 3 123.6 ตารางเซนติเมตรนะครับ จงหาว่ารูปนี้สูงกี่เซนนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกด้านคู่ขนานนะครับ สูงเราไม่รู้แต่ผลบวกด้านคู่ขนานก็เอา1 3 13.5 บวกด้วย 17.4 นะครับ ได้ 30.9 นะครับ จากนั้นนะครับเอานะครับตัวนี้นะเป็น1ส่วน2ก็ย้ายข้ามฝั่งไปคูณ ตัวนี้เป็นคูณย้ายข้ามฝั่งเป็นหารนะครับ ดังนั้นก็จะได้ 123.6 คูณ 2 หารด้วย 30.9 นะครับ 30.9 ตัดกับ129 123.6 ได้ 4 นะครับ ได้ 4 4 คูณ 2 ได้ 8 ดังนั้นนะครับ ความสูงก็คือ 8 เซนติเมตรนะครับ เป็นคำตอบข้อที่ 5 ทีนี้มาดูข้อที่ 16 นะครับ จากรูปที่กำหนดความยาวรอบรูปของส่วนที่เป็นแรงเงาเท่ากับกี่เซนกำหนดความยาวรอบรูป วงกลมหารด้วยความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางของรูปวงกลมเป็น 3.14 นะครับ หรือพูดง่ายๆพายเท่ากับ 3.14 นะครับ ทีนี้ความยาวรอบรูปเท่ากับ2 พาย r นะครับ วงใหญ่นะ วงใหญ่ตัวนี้นะครับ เท่ากับ2คูณด้วย 3.14 คูณด้วย 50 เพราะรัศมีคือ 50 นะครับ ได้ 314 นะครับนะ314 ทีนี้วงเล็กข้างล่างนะ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ2คูณด้วย 3.14 คูณด้วย 25 คูณด้วย 0.5 ทำไมต้องเป็น 0.5 เพราะว่า เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 25 นะครับ ครึ่งของ 25 ก็คูณด้วย 0.5 ก็จะได้เป็นรัศมีนะครับ ดังนั้น 2 คูณ พาย r 2 พาย r ก็ 2 3 จุดคูณกับ 3.14 คูณกับรัศมีนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเส้นผ่าศูนย์กลางคือ 25 รัศมีก็ครึ่งของ 25 ก็เอาจุด5ไปคูณนะครับ 0.5 ไปคูณนะ ได้ 78.5 นะครับ ทีนี้มาดูความยาว ความยาวส่วนแรกก็คือเส้นตรงตัวนี้ก็คือนะครับ จะเป็นรัศมีวงใหญ่ก็ได้นะ ก็คือ 50 เซนนะครับ จากนั้นนะครับก็คูณบวกกับตัวเส้นโค้งข้างนอกของวงกลมใหญ่ วงกลมใหญ่นะมีเส้นรอบวงเท่ากับ 314 นะครับ ส่วนที่เราเห็นนี่คือ1ใน 4 นะครับ 1 ใน 4 ก็คือ 25% นะครับหรือ 0.5 ก็ 0.5 คูณ 314 จากนั้นมาดูข้างล่างครับ ข้างล่างนะจะเห็นว่านะครับ วงกลมนะครับ ตัวนี้เป็นครึ่งวงกลม ตัวนี้ครึ่งวงกลมรวมกันก็ได้ 1 วงกลม ดังนั้นก็คือ 78.5 นะครับ 78.5 ดังนั้นเราก็จะรวมได้100ได้ 50 บวก 7.78.5 บวก 78.5 ได้ 207 นะครับคำตอบก็คือ 207 เซนติเมตรนะครับ เป็นเส้นรอบรูปพื้นที่แรงเงานะครับ เป็นคำตอบข้อที่ 6 ทีนี้มาดูข้อที่ 7 จากรูปนะครับ AG เท่ากับ GD นะ AG นะครับ ตัวนี้นะ AG เท่ากับ GD นะครับ GD CG เท่ากับ GF นะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เท่ากัน นี่กับนี่เท่ากัน แล้วก็ BG กับ GE เท่ากันนะครับ มันมีความหมายว่านะครับสามเหลี่ยม2รูปเนี่ยเท่ากันนะครับ ABC กับ FDE นะครับเท่ากัน ทีนี้เราก็มาเปรียบนะฝั่งนี้ก็คือด้านนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือตรงข้ามนี้นะครับ ก็คือ AB เท่ากับ DE นะครับ AB เท่ากับ DE ดังนั้น AB เท่ากับ 18 DB ก็เท่ากับ 18 คำตอบก็คือ 18 สำหรับข้อที่ 7 ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 8 รูปสามเหลี่ยม2รูปทับกันสนิทเรียกว่าสามเหลี่ยม2รูปนั้นเท่ากันทุกประการ จากรูปกำหนดให้สามเหลี่ยม ABC และสามเหลี่ยม DEB เท่ากันทุกประการ จงหาพื้นที่แรงเงานะครับ สามเหลี่ยมนี้กับสามเหลี่ยมนี้เท่ากัน ทีนี้นะครับเขาให้พื้นที่แรงเงานะครับ จะเห็นว่าส่วนซ้อนทับกันก็คือตัวไหน B A B F นะครับ ส่วนพื้นที่สีขาวนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเท่ากันทุกประการ ส่วนนี้ที่นะครับต้องมาหักออกเพื่อให้ได้สีเทาเนี่ย มันก็จะเท่ากับพื้นที่ของ BFC นะครับ เพราะมันเป็นส่วนมันเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะ ถ้าเราต้องการหักส่วนนี้ ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ BFC เนี่ยเท่ากับพื้นที่แรงเงานะ จากนั้นก็หาพื้นที่เฉพาะตรงนี้ก็พอครับ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานก็คือ1ส่วน2คูณ8คูณ15 ได้ 60 นะครับ ดังนั้นพื้นที่แรงเงาเท่ากับ 60 ตารางเซนติเมตร เป็นคำตอบข้อที่ 8 นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 9 เมื่อเติมน้ำในภาชนะสูง 7 เซนนะครับดังรูปแล้วใส่ก้อนหินลงไป จมใต้น้ำทำให้ภาชนะสูงขึ้น 9 เซนจงหาปริมาตรก้อนน้ำแข็งก้อนหินนะครับที่ใส่ไปในภาชนะเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนแล้วก็คูณได้เลยครับ ก็เอานะครับ20 คูณกับ 12 และผลต่างของมันจากเดิมเป็น 7 แล้วเพิ่มเป็น 9 ก็เอา 9 ลบ 7 ได้ 2 นะครับ ก็จะเท่ากับ 20 คูณ 12 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ครับ 480 เป็นคำตอบข้อที่ 9 นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 10 นะครับ จากรูปต่อไปนี้ถ้าตัดส่วนของเส้นตรง BC นะครับ ตัดตรงนี้ออกแล้วก็แบ่งเป็นส่วนๆ ส่วนละ1ส่วน4เมตร จะได้ทั้งหมดกี่ส่วนนะครับ เราก็เอา14บวก14 ก่อนได้ 28 แล้วไปหักกับ 22 นะครับ เหลือ 6 ดังนั้น BC ตัวนี้จะเหลือ 6 นะครับ จะเป็น 6 นะ6เป็น 6 เมตรนะครับ เป็น 6 เมตร ทีนี้นะครับ1ส่วน4เมตรนะครับ ตัดเป็น1ส่วน4เมตร ดังนั้น 1 เมตรจะได้ 4 ส่วนนะครับ ถ้า 6 เมตรก็เอา4คูณ6ได้ 24 นะครับคำตอบก็คือได้ 24 ส่วนเป็นคำตอบข้อที่ 10 นะครับ อันนี้เป็นข้อสอบนะครับ TEDET นะครับปีพ.ศ. 2558 ในส่วนข้อสอบระดับง่าย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ